สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยมีเรื่องเล่า จากน้องชายนะคะ เป็นน้องชายซึ่งน้องคนนี้อ่าเป็นลูกของน้าชายพี่อ้อยเองเนาะ เราจะสนิทกันมาก เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน บ้านเราจะอยู่ใกล้กัน แล้วก็จะขายของอยู่ที่ที่เดียวกัน ก็คืออยู่ที่ตลาดโบเบ้นะคะ หน้าหน้าวังจันทร์เกษมเนาะ จะขายของอยู่ที่เดียวกันก็คือหน้าวังจันทร์เกษม ก็สมัยก่อนเนาะแม่เคยบอกว่า อ่า อย่างตอนพี่อ้อยเด็กๆน้าชาย อันนี้พูดถึงเนาะพูดถึงแบบเวลาเวลาที่ใครเขาเจออะไรมาอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้ว่ากัน ก็น้าชายเคยว่าอ่าตอนพี่อ้อยเด็กๆอ่ะพี่อ้อยจะเป็นคนขาโก่ง แล้วก็คิ้วพี่อ้อยจะดกมาก คิ้วพี่อ้อยจะหนา คิ้วหนามากๆ ในบ้านพี่อ้อยคิ้วอ้อยคิ้วหนาที่สุด แล้วก็เป็นเด็กที่ขาโก่ง แล้วก็ผอมๆอะไรประมาณนั้นน่ะน้าชายก็จะจะแบบยังไงไอ้คิ้วหนาขาโก่งอะไรประมาณเนี้ย ก็จะจะว่าพี่อ้อยเนาะจะว่าพี่อ้อย จนสุดท้ายเขาเขามีลูกผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนลูกผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะเหมือนพี่อ้อยเลยก็คือแบบคิ้วหนาขาโก่ง คิ้วหนาขาโก่ง แต่พี่อ้อยโตขึ้นพี่อ้อยหายนะคะ พี่อ้อยไม่โก่งเนาะแล้วก็ฝ่ายอ่าลูกชายเขาตอนตอนที่ลูกชายเขาใกล้จะเกิด ก็อ่าน้าสะใภ้พี่อ้อยเขาก็จะพูดเขาบอกว่า อ่าเขาว่าพี่ชายพี่ชายที่เสียไปแล้วเนาะเขาจะบอกว่าไอเนี่ยดูสิเนี่ยการอ่าเป็นคนที่เรียนเก่งอ่าแต่ว่าชอบชอบในเรื่องชอบเล่นชอบเล่นอยุธยามันเยอะชอบเล่นชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่าแม่คุมไม่ได้เพราะว่าแม่ต้องค้าขายนะคะพี่อ้อยก็ไปค้าขายคือผู้หญิงในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะขายของเนาะแล้วพวกน้องๆหรือว่าพวกพี่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นไปตามภาษาวัยรุ่นของเขาซึ่งเขาก็ได้คนหนึ่งก็คือน้องชายคนที่พี่อ้อยกำลังจะเล่าให้ฟังอ่าน้องชายคนเนี้ยขอโทษค่ะพอดีหลานหลานมาเปิดประตูเนาะก็เลยหยุดคุยกับเขาซึ่งน้องชายคนเนี้ยก็จะเป็นคนติดเพื่อนเหมือนพี่ชายพี่อ้อยจะติดเพื่อนจะต้องไปสังสรรค์จะต้องไปอ่าหามรุ่งหามค่ำกับเพื่อนอะไรประมาณนั้นก็คือจะเหมือนกับพี่ชายพี่อ้อย แล้วเขาก็ต้องแบบพอเช้าขึ้นมาเขาจะต้องไปเปิดร้าน ไปเปิดร้านที่ที่ตรงหน้าวังเนาะหน้าวังจันทร์เกษมที่ขายของที่เดียวกัน เขาจะต้องไปเปิดร้าน ในในขณะที่ เขาจะ ทำแบบนี้ทุกวันเป็นกิจวัตรของเขาแต่ว่าในช่วงนั้นน่ะพี่อ้อยคิดว่าเขาคงไม่เจออะไรหรืออะไรเนาะ เขาจะไปพักอยู่ตรง อ่าบ้านบ้านบ้านเพื่อนเขาจะอยู่ตรงวัดอิน ตรงหลังวัดอินหลังวัดอินที่พี่อ้อยมีทำคลิปไปแล้วเนาะ เขาจะอยู่ตรงหลังวัดอินแล้วเช้าขึ้นมาเนี่ยน้องชายพี่อ้อยอ่ะจะต้อง วิ่ง วิ่งไปที่ตลาด หน้าวัง ตลาดโบเบ้เนาะที่นนท์เขาเรียกตลาดโบเบ้เหมือนกันตลาดหน้าวังจันทร์เกษม เพื่อไปเปิดร้าน ก็ เขาบอกว่าเขาตื่นมา ตีสี่ ประมาณตีสี่ครึ่ง เอ่อตื่นขึ้นมาเขาก็งัวเงียงัวเงียแหละ แล้วเขาก็ใส่รองทงรองเท้าเสร็จเขาก็วิ่งวิ่งจะไปเปิดร้าน วิ่ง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 มาเพราะว่าตรงวัดเมือง อ่าวัดอินเนาะเวลาเราวิ่งออกมาจะต้องผ่านวัดเมืองคอง เขาบอกว่าเขาวิ่งมาวิ่งมาพอเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยมากเขาเหนื่อยมากเขาก็เลยบอก เขาหยุด เขาหยุดแล้วเขาบอกว่าเขา แบบ ก้มตัวลงนะเหมือนกับคนที่เอ่อไปวิ่งออกกำลังกายในสนามกีฬาหรืออะไรประมาณนั้นเนาะพอเวลาเหนื่อยเขาก็ต้องงอตัวลงมาแล้วก็ เหนื่อยพักเหนื่อยโดยการหาที่จับ มันจะเป็นเสาเป็นราวสะพานเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าปกติเขาวิ่งไม่มีอะไรเขาก็จะอย่างเงี้ยพอเขาก็หยุดพักพอมาถึงเขาก็หยุดพักแต่วันนั้นน่ะ พอเขาวิ่งมาถึงอ่ะเขามีความรู้สึกว่า เขาเหนื่อยมากวันนี้ เขาก็ เกาะ เท้า เขาบอกไม่รู้มันคืออะไรไม่ได้มอง เหนื่อยมากก็เท้ามือก็เท้าไป เขาก็เขาก็ คิดว่า มันไม่น่าจะใช่ต้นมะพร้าวเพราะว่าตรงนั้นนะมันเป็นราวสะพานแต่ทำไมเวลาเขาเกาะมันต้องเกาะลักษณะนี้แต่เวลาราวสะพานนะมันต้องเกาะอย่างนี้คือหมายถึงว่าเราเอามือเกาะแล้วเราก็พักเหนื่อยเลยได้หันหน้าเข้าไปวัดแต่วันนั้นนะเขาหันหน้าออกถนนแล้วเขาก็เกาะ เขาบอกเขายืนหอบ วันนี้รู้สึกเหนื่อยมาก เขาหอบแล้วเขาก็ก้มหน้าอยู่ น้ำ หยดใส่หัวมันไม่น่าจะนกเนาะเพราะว่ามันยังเช้ามืดอยู่นกไม่น่าจะบิน เขาก็ เขาก็เหนื่อยเขาก็ก้ม ก็หยด แปะ แปะ แปะที่หัว เขาก็เลยตัดสินใจว่ามันน้ำอะไรมันหยดตรงที่เดียวเนี่ยหยดอยู่บนหัวเนี่ยมันคือน้ำอะไร เขาก็แงะหน้าขึ้นไปมอง เขาบอกแทบจะหงายหลัง พี่อ้อย ผมแทบหงายหลังเลยพี่ ขนลุก <laughs> ขนลุก ผมแทบหงายหลังเลยนะพี่ หน้าเขาแทบจะถึงหน้าผมอ่ะพี่ พี่อ้อยขนลุกอ่ะ เพราะว่าน้องเล่าให้ฟังแล้วแบบวันนั้นก็นั่งหนาวอยู่กับน้องหน้าเขาถึงแทบจะถึงหน้าผมพี่ แล้วก็เขาลิ้นเขาอะ ปากเขาอ้าแล้วลิ้นเขาก็ห้อยลงมา แล้วน้ำลายหรือน้ำอะไรไม่รู้อะมันหยดออกจากปากเขาอะลงหัวผมอะผมแหงขึ้นไปมันก็ลงที่หน้าผมอะ ตาโตมากเลยนะพี่ตาโตแล้ว สูงตัวเขาสูงแต่เขาก้มลงมาเกือบถึงผม เขาสูงกว่าต้นมะพร้าวอีกนะพี่ น้องชายว่า แล้วก็ เฮ้ย เจอดีแล้วเหรอเอง พี่บอกแล้วว่าให้อยู่บ้านกับพ่อทำไมไม่อยู่ไปอยู่ตรงนู้นทำไม เขาบอกเดี๋ยวก่อนพี่อ้อยผมจะตาย ผมจะขาดใจพี่ เราค้านเขานะเรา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 พอเราพูดเราก็ขนลุกด้วยนะแต่เราก็ไปแย้งว่าพี่บอกแล้วว่าไม่ให้ไปแล้วจะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย พี่อ้อยเชื่อไหมผมมายืนขาสั่นหมดเลย ยืนขาสั่นหมดเลยตั้งสติครั้งแรกก็คิดว่าตัวเองเมาแต่นึกได้ว่าตัวเองไม่เมาเพราะว่ากินเหล้าตั้งแต่หัวค่ำอะไรประมาณเนี้ย มันยังไม่น่าจะเมาไอ้ที่งวงเงียลุกขึ้นมาก็เพราะยังง่วงอยู่ <laughs> แล้วก็บอกว่าเขาตาลายหรือเปล่ามองเห็นอย่างอื่นหรือเปล่าไม่ใช่พี่อ้อยจะจะคาตาเลยพี่ เขายืนค่อมผมอยู่ขาสองข้างอ่ะค่อมผมอยู่แล้วเขาก็ก้มหัวลงมา ก้มหัวลงมาเกือบถึงหน้าผมแล้วก็น้ำลายก็หยดลงที่หัวลงที่หน้าผมเนี่ย ตาโตนะพี่แต่ปากเขาเล็กปากเขาเล็กนิดเดียวเองแต่ว่าเขายังเอาลิ้นเขาเนี่ยห้อยออกมาข้างล่างนอกได้อ่ะ พอผมบอกพอเห็นเท่านี้พวกผมก็ผมหมดแรงแล้วพี่แทบจะหงายท้อง ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าหงายท้องไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าอย่างเงี้ย ก็เลยนึกในใจว่าเจ้าพระคุณนะ อ่าถ้าอยากได้ส่วนบุญเนาะมาขอส่วนบุญก็จะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะใส่บุญอ่าใส่บาตร พรุ่งนี้เช้าจะใส่บาตรไปให้จะแผ่ส่วนกุศลไปให้ อย่าตามหลอกหลอนกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยขอให้ไปที่ชอบที่ชอบอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็บอกเขาหลับตาปีแล้วเขาวิ่งเลยเขาใส่เกียร์เขาบอกใส่เกียร์หมา ผมวิ่งไม่ไม่คิดชีวิตเลยพี่แต่ไม่ได้ไปร้านเราก็แปลกใจอ่ะวันนั้นทำไมน้องไม่มาร้านวันนั้นน้องไม่มาเพราะว่าเจอแบบนี้เข้าไปวิ่งเข้าบ้านเลยค่ะ พอวิ่งเข้าบ้านแล้วปรากฏว่า เขาเป็นไข้นะเขาจับไข้อ่ะเขาบอกพอถึงบ้านปุ๊บเขาคุมโปงแล้วเขา ไม่เอากลัวแล้วกลัวแล้วไม่เอากลัวแล้วกลัวแล้วเขานอนอย่างเงี้ยเป็นเดือนเลย ข้าวปลาก็ไม่กินจนเตงอ่ะผอมแบบผอมดูไม่ได้เลย ผอมดูไม่ได้เลยแล้วก็บอกอืม เนาะมันก็คงจะเป็นเพราะว่าเขาดวงตกเนาะเขาเจอเขาเจอ พี่อ้อยบอกแล้วว่าตรงเนี้ยมีเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเป็น สนามรบเนาะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบ ตายโดยไม่รู้ตัวหรืออะไรประมาณนั้นอะเยอะแยะนะคะไอจังหวัดอยุธยา เยอะมากที่ตรงไหนตรงไหนก็มี ก็คลิปนี้พี่อ้อยขอจบไปแค่นี้นะคะเรื่องเปรตวัดบางค้องนะคะ เรื่องนี้ถ้าพูดเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าพี่อ้อยไม่คุยแล้วผมกลัวไม่เอาผมกลัวแต่ว่าถามว่าทุกวันเนี้ยเขายังต้องผ่านสะพานวัดบางค้องอยู่ไหมผ่านนะคะเพราะว่าน้าสะใภ้อะไปซื้ออ่าไปซื้อสิทธิ์ที่ของวัดบางอ่าวัดอินนะที่อยู่ติดกับวัดบางค้องอ่ะ จะอยู่กับข้างๆวัดเลยแต่นอกรั้ววัดนะคะแต่เป็นที่วัด อ่าให้เขาปลูกบ้านอ่าปลูกบ้านให้เขาอยู่เขาก็จะอยู่ตรงนั้นแต่แบบว่าเขาก็จะไปแต่ กลางวันเลย แจ้งๆเนี้ยเข้าบ้าน แล้วก็พอค่ำก็ไม่ออกบ้านแล้วก็คือแบบเขาก็กลัวตรงนั้น ก็เรื่องนี้ก็ ก็เหมือนกับคนจิตที่แบบดวงตกเนาะ ถ้าดวงไม่ตกอ่ะเขาจะไม่เจอนะคะสิ่งสิ่งอะไรที่เร้นลับแล้วเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ คนที่เจอแบบนี้ พี่อ้อยก็คิดว่าน่าจะมีกรรมเก่าร่วมกันมาหรือเปล่าหรือว่า เป็นการดวงตกของเราที่ทำให้เราได้พบเจอสิ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็เขานอนแบบนั้นอ่ะเป็นเดือนๆเลยจนเขาผอมมากๆผอมจนดูไม่ได้พอน้าสะใภ้จับใจความได้ก็ไปทำบุญให้เขา ไปทำบุญให้เขาแล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับน้องชาย แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ปกติไม่มีอะไรแล้ว ก็เรื่องนี้ก็แค่นี้เองนะคะ เวลาเราคิดว่าถ้าดวงเราไม่ดีเนาะก็ผ่านหมั่นเข้าวัดทำบุญหน่อยเนาะเข้าวัดทำบุญหรือไหว้พระสวดมนต์ให้มากๆนะคะ สามารถที่จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี นะคะให้พ้นตัวเราได้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้ค่ะขอบคุณค่ะ